สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับคอนเทนต์นี้สำคัญมากสำหรับนักขายนะครับนั่นก็คือการถีบหรือเหวี่ยงลูกค้าให้ไปอยู่ฝั่งตรงข้ามโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะครับต้องระวังและอย่าทำอย่าหาทำนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพฤติกรรมหรือว่าการกระทำอะไรบ้างนะที่ทำให้คุณแบบเสี่ยงที่จะไปอยู่ตรงจุดนั้นนะครับ อันแรกนะครับคือการแทรกลูกค้าบ่อยๆนะ นักขายหลายคนเนี่ยไม่รู้ตัวนะครับว่าชอบพูดแทรก เนี่ยในมุมนักขายที่พูดเก่งเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า มีอะไรที่มันอยากจะรีบพูดอ่ะเข้าใจภาพไหม สมมติลูกค้าเล่าให้คุณฟังเรื่องปัญหาต่างๆเล่าไปเล่ามาเนี่ยคุณคิดออกพอดีเลย มันก็คันปากใช่ปะ แบบลูกค้ากำลังบอกว่าเนี่ยผมมีปัญหาในเรื่องธุรกิจเกี่ยวกับซอฟต์แวร์อย่างงู้นอย่างนี้โอ้คุณลูกค้าครับผมมีไอเดียใน solution ผมเนี่ยจะช่วยลูกค้าได้ มันเหมือนจะเป็นเจตนาที่ดีนะ แต่เอาเข้าจริงๆอ่ะคุณต้องทำยังไงให้ลูกค้าพูดให้จบก่อนนะครับระวังมากนะเพราะว่า ลูกค้าบางทียังพูดไม่หมดเลยอ่ะ คุณก็แทรกเนี่ยมันน่ารำคาญนะครับ อันนี้เป็น case study ที่แบบเจตนาดีแล้วเราไม่รู้ตัวเราเลยแทรกอันนี้ต้องระวังมากๆนะครับนักขายเนาะเพราะว่ามันน่ารำคาญมากนะครับการพูดแทรก ในทุกกรณีนะครับ ต้องอดทนได้ใน เรื่องของคนที่เป็นคนพูดเก่งเนี่ยต้องอดทนให้ได้นะครับเวลาลูกค้าพูดอะไรนะ อันนี้ก็ขอบอกก่อนเรื่องแรกเลยนะครับว่าอย่าพูดแทรกนะครับ อันที่สองนะครับคือการเริ่มเป็นฝ่ายโต้เถียงหรือโต้แย้งลูกค้านะครับแม้ว่าคุณจะเป็นฝ่ายถูกนะ ส่วนใหญ่มักจะเกิดเคสในกรณีที่ลูกค้าบลัฟ เขาเรียกบลัฟด้วยคู่แข่งอย่างเงี้ยหรือลูกค้าเขาเข้าใจผิดหรืออะไรก็ตามแต่แหละ ลูกค้าเขาอาจจะมองว่าอย่างคุณขายรถใช่ไหมเขาเข้าใจว่าคู่แข่งเนี่ยแรงม้าเยอะกว่าอะไรแบบเนี้ยคุณก็ เถียงกลับเลยทันทีเลยโอ้ไม่จริงครับลูกค้าอันนี้ของเราแรงม้าเยอะกว่า มันก็เหมือนจะให้ข้อมูลอะไรที่มันจริงหรือชี้แจงอะไรเพียงแต่ว่า คืออย่าเพิ่งรีบโต้เถียงกลับแบบทันทีทันใดอ่ะ มันเป็นพฤติกรรมที่ เรารู้สึกว่าเราปกป้องตัวเองว่าเราเป็นฝ่ายถูกไง นะครับในเคสอะไรก็ตามแต่เนี่ยฟังให้จบก่อนนะครับ แล้วก็ให้เปลี่ยนจากการโต้แย้งอ่ะเป็นชี้แจงก็คือประมาณว่า ลูกค้าครับเราก็อย่างสุภาพหน่อยไงลูกค้าครับอยากให้ดูว่าจริงๆเนี่ยสเปคของเราอะครับถ้าตามโบชัวเลยก็จะเป็นในรูปแบบนี้ครับตัวเลขเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือทำให้มันซอฟต์ลงนะอย่าลืมว่าการขายของต้องยืนอยู่ข้างลูกค้าเสมอนะครับการเถียงลูกค้าในเคสใดๆก็ตามเนี่ย มันก็คือถีบเขาไปอยู่ฝ่ายตรงข้ามนะครับโอกาสที่จะขายได้มันน้อยลงไปอีกนะครับ อันดับที่3ครับ คือการข้ามหัวลูกค้า ไม่ได้หมายถึงทุกกรณีนะ คือ B2B เนี่ยบางทีคนที่คุณคุยเขาไม่ได้มีอำนาจตัดสินใจมากอะ แล้วคุณก็เก๋าไงคุณอาจจะมีเครือข่าย connection ที่ strong เนาะไปถึงระดับเจ้าของเลยบางทีอะ ข้ามหัวเนี่ยหมายความว่า ไอตอนแรกอะคุยกับ manager อยู่ อันนี้ให้ฟังเคสดีๆนะ ก็ feel ดีนะที่ไหน manager เขาอาจจะช้าอาจจะแบบคือไม่ได้ทำอะไรผิดนะไม่ได้แบบจะกักอะไรอย่างเงี้ย แนะนำว่าไอ้ step ข้ามหัวเนี่ยให้ใช้เป็นไพ่ใบสุดท้ายกรณีที่แบบมันติดจริงๆอ่ะมันไปต่อไม่ได้หรือว่าลูกค้าไม่ดันเรื่องต่ออะไรอย่างเงี้ยค่อยใช้นะครับ วิธีก็คือว่าตอนที่เรากำลัง คุยอยู่อ่ะ เราคุยกับ manager คุยอะไรอ่ะให้มันตาม step อ่ะดีที่สุด นะก็คือให้เขาเป็นคนดันเรื่องให้ ให้เขาเป็นคนแบบไปคุยกับนายเขาให้เนี่ยอันนี้มันจะเป็น step ที่อย่างน้อยเราก็ได้ใจ ระดับ manager ขึ้นไปแล้วเหมือนกันนะครับ ไปถึงระดับเจ้าของเนี่ยถ้าเป็นตามขั้นตอนเนี้ยมันเหมือนกับว่า แต้มความเห็นด้วยอ่ะจากฝั่ง manager มันก็จะมาแล้วไงเขาถึง refer เราให้ นะครับ ไอการข้ามหัวหมายความว่าสมมติคุณยังไม่ทันทำอะไรอ่ะเขากำลังพิจารณาอยู่เนี่ยจู่ๆคุณขึ้นไปเลยเนี่ย เขาก็จะถูกด้อยค่าไงนะครับหรือคุณคุยกับ ผู้จัดการประมาณนึงใช่ไหมแต่พอคุยกับเจ้าของเนี่ยคุณดันแสดงกิริยาที่มันเกินเบอร์อ่ะ คือโอ้โหแบบออกนอกหน้าว่าแบบ happy มากอะไรเงี้ย มันก็ทำให้ manager เนี่ยอาจจะเป็นคนที่คอยด้อยค่าคุณทีหลังก็ได้นะครับอันนี้ต้องระวังนะครับนะคือใจผมเนี่ย ทำตามขั้นตอนและทำให้ทุกฝ่ายเห็นด้วยจะดีที่สุดนะครับนะพยายามแบบคุมเรื่องนี้ได้ อย่างที่สี่นะครับ คือการบลัฟหรือด่าหรือบอกว่าลูกค้าเนี่ย ซื้อของคู่แข่งนะโดยเฉพาะคู่แข่งไม่ได้ดีเท่าซื้อคุณ อันนี้มักจะเกิดกับกรณีที่ลูกค้าซื้อคู่แข่งไปก่อนแล้ว คุณก็เลยแบบ รู้ทั้งรู้อะว่าคู่แข่งอาจจะห่วยกว่าจริงด้วยนะ คุณหวังดีไงคุณก็เลยบลัฟว่าแบบ เนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ น่าเสียดายนะครับว่าถ้าเลือกผมเนี่ย ผมน่าจะมีคุณสมบัติหรือบริการที่ดีกว่าอะไรทำนองเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ เหมือนไปด่าลูกค้าอ้อมๆว่ามึงโง่ไงที่ไม่เลือกกูอะไรอย่างเงี้ยมึงเลือกกูแต่แรกเนี่ย มึงดีกว่าเดิมเยอะอะไรก็ว่าไป มันก็ถีบลูกค้าไปอีกนั่นแหละลูกค้าร้อยทั้งร้อยอ่ะรู้สึกอยู่แล้วว่าอ้าวมึงด่ากูโง่นี่หว่านะครับอันนี้เป็นเซลล์ที่ขาดความน่าเชื่อถือนะบอกเลยโอกาสขายได้เนี่ยก็จะน้อยลงมากนะครับ ต่อมาครับอย่างที่5เนี่ยคือเป็นคนเคี่ยวเกินไปและปฏิเสธการต่อรองเจรจา ก็ต่อราคานั่นแหละเอาง่ายๆคือแบบเข้มเกินอ่ะเอ้ยไม่มีส่วนลดครับ อ๋อเป็นนโยบายบริษัทครับ มันลดไม่ได้ครับคือไอ้คำพวกเนี้ยต่อให้นโยบายบริษัทจริงอ่ะมึงไม่ต้องพูดหรอกไอ้การพูดว่านโยบายบริษัทหรือนายผมสั่งมาหรืออะไรมันก็คือโยนไปให้คนอื่นรับผิดชอบอ่ะคุณไม่ต้องทำอะไรเลยเข้าใจปะ แต่โอเคแหละเว้นแต่ของคุณแม่งแบบเทพจัดไม่มีคู่แข่งเลยมันก็แอคได้ถูกไหม แต่การซื้อขายในหลายๆกรณีอ่ะมันไม่มีหรอกครับที่คุณจะยืนอยู่คนเดียวแบบขายอยู่คนเดียวมันต้องมีคู่แข่งไม่วันใดก็วันหนึ่งอ่ะถูกปะเพราะงั้นเนี่ย ระวังมากนะครับในการอ้างเรื่องนโยบายอ้างเรื่องนายไม่ให้ส่วนลดอ้างนู่นอ้างนี่อย่างเงี้ยมันก็คือถีบลูกค้าไปอยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นแหละครับนะอันนี้ให้ระวังด้วยนะ ก็5อย่างนี้นะครับที่ผมสรุปให้เนี่ยมันคือสิ่งที่นักขายไม่ควรทำนะอย่าหาทำมันจะเป็นการถีบลูกค้าไปอยู่อีกตรงข้ามหนึ่ง ประเด็นก็คือไม่มีประโยชน์แล้วครับแล้วก็ขายไม่ได้เลย โดยเฉพาะไอ้เรื่องเถียงลูกค้าเนี่ย เถียงชนะแล้วไงอ่ะเถียงเมียชนะคุณก็ต้องขอโทษปะ เถียงลูกค้าชนะบอกเลยครับไม่ได้เงินนะครับเถียงนายชนะเนี่ยเงาหัวหายแล้วอนาคตในที่ทำงานเนี่ยแทบไม่มีนะนี่บอกเลยนะครับ ก็ติดตามคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ร้อยล้านวันพรุ่งนี้ได้ใหม่นะครับสวัสดีครับ